โอ้ย เออ อันที่ว่างอยู่นี่เจ้าสิเฮ็ดอีหยังนี่แม่ เฮาสิปลูกอีหยังดีหือ
ห่วย ทางเทิงก็ปลูกบักอึ บักถั่ว บักแตงพอแฮงล่ะ ทางใต้นี่ก็ปลูกข้าวโพดซะกูว่า มีอยู่นี่ 3 ไฮ่ ปลูกจัก 2 ไฮ่ก็พอดอกกูว่า
เออ พอดีล่ะ ฝ่ายทางพี้เจ้าสิเว้นไว้อยู่แม่นบ่
เออ เฮ็ดเท่านี้ก็พอดอก
เออ พอดีเลยซั่น คันฝ่ายทางนี้เจ้าบ่ได้เฮ็ด ข้อยก็สิปลูกโรงเรือนขึ้นโลดแหล้ว
เอา มึงสิเฮ็ดหยัง เลี้ยงไก่บ่
บ่ สิไปหาตั๊กแตนมาเลี้ยงนี่นะ เห็นเขาว่ามันเลี้ยงง่าย ขายได้เงินดีเว้ย
ฮะ มึงสิเลี้ยงตั๊กแตน
เออ
มึงสิเลี้ยงตั๊กแตน แล้วสวนข้าวโพดกูเด้ซั่น
เอ้า มันสิเกี่ยวหยังกัน มันก็อยู่คนละไฮ่อยู่เนาะ
เฮ้อ บ้า แม่นบ่ มันสิยังบ่น้อข้าวโพดกู
โอ้ย มันก็คาแยงมันอยู่เนาะ เห็นว่าก็ได้
เออ แยงก็แยงอยู่ดอก เทื่อหมาเทื่อแมวไปของนั่นเด้ มันสิบ่กำจึกพึกอยู่สวนข้าวโพดกูพุ้นบ่ ตั๊กแตนมึง บ้าติ กูสิได้ขายอยู่บ่ข้าวโพด ตั๊กแตนมึงก็สิบ่เอาของกูไปสิแตกเบิดซะบ่
โอ้ย ยายนี่แหม ข้าวโพดเจ้ามันฝักเท่าใดเดี๋ยวนี้ มันสิสู้ข้อยเลี้ยงตั๊กแตนคอกน้อยๆ หนึ่งนี่ได้บ่ มันละใหญ่ไวแท้
ไวแล้ว มันใหญ่ย้อนหลุมกินข้าวโพดกูพี้ ตะคืดกูก็ขาดทุนบ่แฮงล่ะ ผู้หนึ่งสิปลูกข้าวโพด ผู้หนึ่งสิมาเลี้ยงตั๊กแตนวะนี่แหม เฮ้ย